ก็ขอสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Auto Street นะฮะแล้ววันนี้ก็มาอยู่ช่วง Biker Talk นะครับ วันนี้เนี่ยนะฮะก็มีประเด็นหนึ่งนะครับที่ทาง Biker Talk เนี่ยนะครับก็อยากจะมาพูดคุยนะครับ จริงๆแล้วช่วงที่เรามาพูดคุยเกี่ยวกับมอเตอร์ไซค์ในรุ่นต่างๆเนี่ยนะครับมีน้อยมากเลยนะครับที่ผ่านมาส่วนมากผมจะรีวิวนะครับรถ Forza ไปซะเยอะนะครับแต่เดี๋ยววันนี้เนี่ยเราจะกลับมานะครับสู่ช่วง Biker Talk หรือพูดจาภาษา biker กันอีกครั้งหนึ่งนะครับซึ่งหัวข้อในวันนี้เนี่ยนะครับก็เป็นหัวข้อที่เรียกได้ว่าน่าสนใจนะครับเพราะว่า พูดถึงนะครับรถมอเตอร์ไซค์นะครับที่แรงและเร็วที่สุดในโลกเนี่ยนะครับแน่นอนว่าทุกคนเนี่ยพอนึกถึงสิ่งที่เรียกว่าที่สุดในโลกในความแรงของมอเตอร์ไซค์นะครับก็ต้องนึกถึงนะครับสองพี่น้อง Ninja H2 และ H2R นะครับซึ่งสองคันนี้เนี่ยเรียกได้ว่านะครับเป็นมอเตอร์ไซค์ production bike นะครับที่มันมีความแรงนะครับมันมีความเร็วที่มหาศาลมากเลยนะครับ Ninja H2R เนี่ยนะครับทำสถิติโลกไว้เนี่ยความเร็ว สี่ร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงเลยนะครับก็ระดับ hypercar เลยนะนะครับจริงๆ H2R เนี่ยจะเรียกว่าเป็น hyperbike ยังได้เลยนะครับเพราะว่า องค์ประกอบอะไรหลายๆอย่างเนี่ยนะครับมันเรียกได้ว่ามันสุดจริงๆนะครับไม่ว่าจะเป็นด้านเครื่องยนต์ไม่ว่าจะเป็นด้านงานประกอบหรืออะไรก็ตามนะครับ Ninja H2R เนี่ยนะครับเรียกได้ว่าเป็น hyperbike เลยก็ได้นะครับให้นิยามคำว่า hyperbike เลยนะฮะ ส่วนอีกตัวหนึ่งนะครับ Ninja H2 นะครับก็เป็นอ่าน้องเล็กนะครับไม่ใช่น้องเล็กสิเป็นน้องนะครับเป็นเป็นคนน้องแล้วกันนะครับก็เป็นตัวที่มีขายนะครับในโชว์รูมนะฮะแต่ก็ ในหลายๆประเทศเนี่ยนะครับก็มีไม่กี่คันหรอกในประเทศไทยรู้สึก น่าจะมีไม่ถึงห้าสิบคันด้วยซ้ำมั้งนะครับอันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะฮะแต่ก็ H2 เนี่ยมีขายนะครับจดทะเบียนได้นะครับแต่หัวข้อในวันนี้เนี่ยเราจะมาพูดกันเกี่ยวกับว่า มันจะมีรถรุ่นไหนไหมนะครับที่หรือนะครับหรือจะมีรถนะครับที่สร้างมาเพื่อที่จะทำให้แรงกว่า Ninja H2 และ H2R เนี่ยมันสามารถทำได้หรือเปล่านะครับเดี๋ยววันนี้จะมาพูดคุยกันนะฮะแต่ก่อนพูดคุยนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ช่อง Auto Street ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้นั่นเองนะฮะโอเคนะครับเดี๋ยวเรามาพูดคุยกันนะฮะก็ Ninja H2 นะครับแล้วก็ H2R เนี่ยนะครับแน่นอนว่ามันมันเป็นรถเครื่องยนต์สี่สูบเรียงนะครับเก้าร้อยเก้าสิบแปด ซีซี นะครับโดยประมาณนะโดยประมาณเนาะแต่ทีนี้เนี่ยความไม่ธรรมดาของรถรุ่นนี้เนี่ยคือนะครับคือมันมีระบบอัดอากาศ หรือที่เรียกว่าระบบ supercharge นั่นเองนะครับก็หลายๆคนน่าจะรู้แล้วนะว่า H2 เนี่ยมันความสุดของมันเนี่ยความสุดยอดของมันเนี่ยมันคือมันมีระบบอัดอากาศเข้าไปนะครับแต่ทีนี้หลายคนเนี่ยผมเชื่อว่ายังไม่รู้นะครับว่าไอ้ H2 เนี่ย H2R เนี่ยนะครับระบบอัดอากาศกับระบบ อ่าเทอร์โบเนี่ยมันต่างกันไงบางคนเรียกเอ้ยก็มันเหมือนเหมือนกันแหละนะอัดอากาศเหมือนกันจริงๆแล้วผมอยากจะบอกว่ามันมันเหมือนกันตรงที่อัดอากาศแต่หลักการทำงานมันคนละเรื่องกันเลยนะครับเพราะฉะนั้นแล้วนะครับเดี๋ยววันนี้จะมาคุยกันเรื่องนี้เลยนะครับคือ รถที่จะสามารถทำให้แรงกว่าสองพี่น้อง H2 และ H2R ได้เนี่ยนะครับ จะต้องเป็นรถนะครับที่นะใช้ระบบเทอร์โบชาร์จนะนะครับก็อัดอากาศเหมือนกันนะครับจะแรงกว่ากันได้ยังไงนะครับแน่นอนว่าทำแรงกว่ากันได้นะครับทีนี้เนี่ยนะฮะตัว Supercharge นะครับที่อยู่ใน Ninja H2 นะครับแล้วก็ H2R เนี่ยนะครับ หลักการทำงานของ Supercharge เนี่ยมันมีข้อจำกัดนะเมื่อเทียบกับเทอร์โบแล้วนะครับมีข้อดีข้อเสียต่างกันนะครับสอง สองอย่างเนี่ยนะครับ ตอนนี้เนี่ยนะครับในปัจจุบันนะในณปัจจุบันนะครับรถที่สามารถขายได้นะครับยังไม่มีระบบเทอร์โบนะครับในตลาดนะฮะมีแต่ Supercharge นั่นก็คือที่เรารู้กันอยู่ก็คือ H2 และ H2R นะครับ ทีนี้นะฮะถามว่าอยากจะให้รถคันนั้นแรงได้ทำไมถึงต้องใช้ turbocharge นะครับหรือทำไมต้องใช้ระบบอัดอากาศแบบเทอร์โบนะครับ เพราะว่านะครับเดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับ supercharge ก่อนนะครับก่อนที่จะไปเทอร์โบนะครับ supercharge ที่มันมีอยู่ใน Ninja H2 และ H2R เนี่ยนะครับ มันจะเป็นระบบอัดอากาศที่มีใบพัดตัวหนึ่งเนี่ยนะครับดูดอากาศมาจากช่องด้านหน้านะครับถ้าเราเห็นตัวรถ Ninja H2 และ H2R เนี่ยมันจะมีช่องด้านหน้านะครับช่องตัวนั้นเนี่ยเป็นช่องที่ให้อากาศเข้ามานะครับซึ่งใบพัดจะทำการหมุนนะหมุนแบบเป็นแบบหลายหมื่นรอบเลยนะแล้วหมุนปุ๊บมันก็จะดูดลมมาเข้ามาใช่ไหมนี่ทีนี้ลมเนี่ยพอเข้ามาในตัวใบพัดแล้วเนี่ยนะครับลมจะถูกส่งต่อมาที่กองอากาศทันทีนะครับซึ่งลมก็คืออากาศนะครับอากาศก็คือออกซิเจนนะครับซึ่งเมื่อออกซิเจนเนี่ยนะครับถูกดูดเข้ามาสู่ห้องเผาไหม้นะครับ ปกติแล้วเนี่ยการจุดระเบิดของเครื่องยนต์เนี่ยนะครับหลักการทำงานของมันคือนะครับอากาศนะฮะอากาศเนี่ยจะมาผสมกับน้ำมันนะครับแล้วก็จะถูกจุดระเบิดด้วยหัวเทียนนะครับพอระเบิดไอพออากาศผสมน้ำมันถูกจุดระเบิดแล้วนะครับมีการระเบิดในห้องเครื่องนะครับแรงระเบิดเนี่ยมันจะดันลูกสูบลงไปนะครับซึ่งรถอย่าง H2 H2R เนี่ยมีสี่สูบนะครับ การระเบิดแต่ละครั้งนั้นก็จะดันลูกสูบลงไปให้ข้อเหวี่ยงหมุนนะทีนี้ข้อเหวี่ยงเนี่ยก็จะถูกเชื่อมต่อกับตัวเกียร์นะครับเกียร์ก็จะเชื่อมต่อกับอ่าสเตอร์หน้านะครับสเตอร์หน้าก็จะมีโซ่นะครับเชื่อมต่อกับสเตอร์หลังสเตอร์หลังก็คือต่อกับล้อนั่นเองนะครับก็คือการขับเคลื่อนระบบขับเคลื่อนถูกไหมนะครับแต่ทีนี้เนี่ยนะฮะไอ้ระบบ supercharge เนี่ยนะครับข้อจำกัดของมันคือนะ อ่าตัวใบพัดของมันเนี่ยนะครับจะถูกเชื่อมต่อเข้ากับเฟืองนะเชื่อมต่อเข้ากับเฟืองตัวหนึ่งซึ่งเฟืองตัวนี้ก็จะต่อเข้ากับข้อเหวี่ยงนะครับเวลาที่ข้อเหวี่ยงหมุนนอกจากจะไปหมุนชุดเกียร์แล้วนะครับ มันก็ต้องไปหมุนตัวพัดลมของ supercharge ด้วยนะครับก็เรียกได้ว่าเป็นภาระของเครื่องนะฮะเป็นภาระของเครื่องนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าเครื่องนอกจากจะหมุนกำลังให้ตัวเกียร์ตัวล้อทำงานแล้วต้องไปปั่น ใบพัดอีกนะครับกลายเป็นว่าต้องทำงานสองอย่างนะครับทีนี้เนี่ยนะครับมันก็จะมีข้อเสียคืออะไรนะข้อเสียคือเครื่องเนี่ยนะครับตัว Ninja H2 H2R เนี่ยมันก็ทำงานสุดถึงแค่ หมื่นสี่พัน หมื่นห้าพัน รอบอะไรประมาณเนี่ยใช่ไหมนะครับ ก็นั่นแหละนะครับตัวพัดลมเนี่ยมันก็จะถูกจำกัดอยู่แค่รอบจำนวนของที่เครื่องยนต์สามารถทำได้นะครับเครื่องยนต์ถูกล็อกรอบไว้แค่ไหนนะครับก็ตัวใบพัดในการหมุนเพื่อดูดอากาศก็จะทำงานได้แค่นั้นนะครับจะไม่จะไม่เป็น limit อะไรเยอะนะครับเว้นแต่ว่าคนที่จูนรถเนี่ยจะไปปลดรอบ ของเครื่องยนต์นะครับ อันนั้นจะทำได้นะครับ แต่ว่าถ้าเป็นเดิมๆแล้วเนี่ยนะครับ ก็สมมุติว่ารอบเครื่องตันที่ หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย ใช่ไหม แล้วก็สมมุติใบพัดเนี่ยมันหมุนอยู่ที่ประมาณ ห้าหมื่นห้าพัน รอบนะครับ ใบพัดก็จะหมุนอยู่แค่นั้น ห้าหมื่นห้าพัน รอบนะครับ จะ จะไม่มีการหมุนเพิ่มไปนะครับ ก็บวกลบก็จะนิดเดียวนะครับ ไม่เยอะมากนะครับ ทีนี้เนี่ยนะฮะ ก็นี่แหละคือข้อเสียของระบบ supercharge นะครับ คือรอบสูง รอบกำลังเต็มที่แล้วเนี่ยนะครับ มันจะมี limit ในการหมุนเพื่อที่จะดูดอากาศเข้ามานะครับ อากาศยิ่งถูกดูดเข้ามาเยอะเท่าไหร่ การเผาไหม้ การจุดระเบิดก็ยิ่งรุนแรงนะครับ แต่ทีนี้เนี่ยถามว่าระบบ supercharge เนี่ยมันมีข้อดียังไงนะครับ ข้อดีของระบบ supercharge คือเนื่องจากตัวพัดลมเนี่ยนะครับ มันมีเฟืองบางอย่างที่ต่อเข้ากับตัวเครื่องโดยตรงนะครับ เวลาที่รอบเครื่องมันฟาดนะครับ เวลาที่ข้อเหวี่ยงมันหมุนเนี่ย มันก็จะมาปั่นใบพัดทันทีนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วตัวระบบ supercharge เนี่ยนะครับ มันจะมีข้อดีตรงที่ว่า boost มันจะมาในรอบต่ำนะครับ กำลังอัดเนี่ยมันจะมาตั้งแต่รอบต่ำหมายถึงรอบต่ำกว่าเทอร์โบนะครับ รอบต่ำกว่าเทอร์โบนะฮะ ก็เป็นข้อดีก็คือเวลาออกตัวเนี่ยนะครับ boost จะมาทันทีนะ boost จะมาไวมากนะครับ สี่ห้าพันรอบ boost ก็เริ่มมาแล้วนะครับ ก็เป็นรถที่จะทำให้รถเนี่ยขี่สนุกขี่มันนะฮะแรงบิดเนี่ยโอ้โหมหาศาลนะครับ แต่ว่าก็อย่างที่บอกไปคือจะถูกจำกัดด้วยเรื่องของตัวอ่ารอบของใบพัดในการหมุนเพื่อดูดอากาศนั่นเองนะครับ นี่คือข้อเสียของรถเทอร์โบเอ้ยรถ supercharge นะครับขออภัยด้วยนะฮะส่วนนะครับถ้าอยากจะทำให้แรงกว่า H2R และ H2 เนี่ยนะครับ ถามว่าเป็นระบบ turbocharge ทำไมถึงแรงกว่านะครับ รถที่มีระบบเทอร์โบนะครับ เขาจะไม่มีภาระของเครื่องยนต์นะครับ เขาจะไม่มีการจำกัดด้วยเครื่องยนต์นะครับ คือเทอร์โบเนี่ยหลักการทำงานคือเขาจะมีอ่าเขาเรียกว่าโข่งเทอร์โบนะเป็นหอยสองตัวนะครับ อีกตัวหนึ่งเนี่ยนะครับจะเป็นตัวของ ไอ ดี อีกตัวหนึ่งจะเป็นตัวของไอเสียนะครับ หลักการทำงานของเขาเนี่ยนะครับไอตัวไอตัวเทอร์โบเนี่ยมันจะมีใบพัดอยู่สองฝั่งนะครับ อีกฝั่งหนึ่งเนี่ยที่เป็นฝั่ง ไอ ดี เนี่ยนะครับจะถูกอ่าต่อกับท่อนะครับใบยัน ram air บ้างแหละ หรือต่อไว้เฉยๆบ้างแหละนะครับ หรือต่อส่วนมากจะต่อแล้วมีกรองอากาศนะเพื่อไม่ให้ฝุ่นหรืออะไรเข้ามานะครับ ส่วนอีกฝั่งนึงเนี่ยจะต่อกับอ่าไอเสียนะครับ จะต่อกับฝั่งไอเสียนะครับ หลักการทำงานของเทอร์โบง่ายๆเลยนะครับ ยิ่งไอเสียออกมากเท่าไหร่ อากาศก็จะถูกดูดมากเท่านั้นนะครับ ตัวอย่างเช่นนะครับ ตัวอย่างเช่นสมมุติว่า คือถ้าใครที่มีรถมอเตอร์ไซค์หรือรถยนต์เนี่ยนะครับ เวลาไปสตาร์ทรถดูเนี่ยนะครับ เอามือไปอังท่อไอเสีย เราจะรู้เลยว่ามันจะมีลมออกมานะครับ มอเตอร์ไซค์เนี่ยจะชัดเจนมากนะครับ จะมีลมตุ๊บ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 ออกมานะครับ ก็แน่นอนแหละนะครับว่านะฮะว่าถ้าสมมุติว่าอ่าตัวไอเสียที่เป็นลมมันออกมาใช่ไหม เวลามันไปโดนกับใบพัดฝั่งไอเสียเนี่ยนะครับ ใบพัดมันจะเกิดการหมุนเกิดขึ้น ยิ่งลมออกมาแรงเท่าไหร่นะครับ ใบพัดก็จะถูกหมุนแรงตาม ตามลมที่ออกนะครับ ทีนี้พออ่าใบพัดนะครับถูกแรงดันของไอเสียเนี่ยมันดันนะครับ มันก็จะเกิดการทำให้ใบพัดอีกฝั่งหนึ่งที่เป็นฝั่ง ไอ ดี เนี่ยหมุนนะครับ พอใบพัดฝั่ง ไอ ดี หมุนนะครับ ฝั่ง ไอ ดี เนี่ยก็จะดูดอากาศที่เป็นอากาศดีหรือออกซิเจนเนี่ยนะครับเข้ามาสู่ห้องเผาไหม้นะครับ เพื่อให้จุดระเบิดได้แรงขึ้นนะ คืออัดกำลังอัดไอ้ด้วยลมเนี่ยเหมือนกันนะครับ แต่ว่าหลักการทำงานไม่เหมือนกันนะครับ ทีนี้นะฮะแตกต่างกันยังไง แตกต่างกันตรงที่ว่า ด้วยความที่เป็นลมออกมาจากไอเสียนะครับ ลมออกมาจากไอเสียเนี่ยบางทีมันไม่ได้ถูกจำกัด เพราะรอบเครื่องเลยนะครับ คือยิ่งไอเสียออกเยอะมากเท่าไหร่ ยิ่งไอเสียออกมหาศาลมากเท่าไหร่นะครับ ตัวใบพัดก็ยิ่งหมุนแรงเท่านั้น นะฮะ หมุนแรงเท่านั้นหมายถึงยังไง หมุนแรงก็เท่ากับว่าดูดอากาศแรงตามไปด้วยนะครับ ไม่มีการจำกัดเรื่องรอบเครื่องนะครับ ไม่มีการแบบว่าเอ้ยหมุน ห้าพัน หมุน ห้าหมื่น รอบก็สุดที่ ห้าหมื่น รอบนะครับ เทอร์โบเนี่ยมันจะหมุนไปตามไอเสียที่ออกนะครับ ยิ่งจูนให้การจุดระเบิดหนักเท่าไหร่ มีการคายไอเสียมากเท่าไหร่ รถยิ่งมีสูบจำนวนเยอะเท่าไหร่เนี่ยนะครับ ไอเสียก็จะออกมหาศาลเท่านั้นนะครับ ใครที่นะครับเคยเห็นเทอร์โบเนี่ยถ้าเทียบกันนะครับ ถ้าเทียบกันเนาะเทอร์โบของรถกระบะทั่วไปนะครับ เครื่องอ่าประมาณสัก สองพัน ซีซีเนี่ยนะครับ เทียบกับอ่า Mazda อาร์ เอ็กซ์ เซเว่น นะครับ อาร์ เอ็กซ์ เซเว่น เนี่ยเขาจะเป็นเครื่องโรตารี่นะครับ ในหนึ่งการหมุนโรเตอร์เนี่ยมันจะมีการจุดระเบิดทั้งหมด สาม ครั้ง แน่นอนว่า ไอเสียออกมากนะครับ ตัวเทอร์โบของโรตารี่เนี่ยมันจะอันใหญ่มาก ถ้าเทียบกับรถกระบะที่เป็นสี่สูบนะนะครับ ทั้งที่เครื่องโรตารี่มีสองโรเตอร์ก็จริงนะครับ แต่ว่าก็อย่างที่บอกไปคือมันมีหน้าโรเตอร์ทั้งหมดอ่าโรเตอร์ละสามหน้าใช่ไหมก็เท่ากับว่าเหมือนรถรถมีหกสูบนะครับ เวลาคายไอเสียก็จะคายออกมาก นะฮะ ก็ก็เหมือนกันนะครับ ยิ่ง รถเนี่ยนะครับ ยิ่งสูบเยอะเนาะ อย่างเช่นพวกสี่สูบเนี่ยนะครับ จะเหมาะที่สุดนะ ยิ่งสี่สูบอะไรพวกนี้นะครับ รถสี่สูบเนี่ย คายไอเสียออกมามากเท่าไหร่นะครับ เทอร์โบก็จะทำงานดีมากยิ่งขึ้นเท่านั้น นั่นเอง นะครับ ตามต่างประเทศเนี่ยก็จะ เห็นได้ว่านะครับ เขาจะชอบเอาฮายาบุสะเนี่ย ไปใส่เทอร์โบนะครับ แล้วก็จูนกันแบบ ห้าร้อยแรงม้า หกร้อยแรงม้ากันเนี่ยเพียบเลยนะครับ ห้าร้อยแรงม้าที่เป็น standard เลยนะที่พวกฮายาบุสะเขาเอาไปใส่เทอร์โบกันนะ เพราะว่าหนึ่งคือฮายาบุสะเนี่ยเครื่องมันพันสามนะครับ การคายไอเสียมันหนักกว่าเครื่อง หนึ่งพัน อยู่แล้วนะครับ เครื่องพันเนี่ยรอบเยอะกว่าก็จริง ฮายาบุสะรอบมันอยู่ประมาณหมื่นรอบนะครับ ตัวอ่ะตัวพันที่เป็นซูเปอร์ไบค์เนี่ยรอบจะอยู่ประมาณหมื่นสามหมื่นสี่นะครับ ประมาณเนี้ยนะครับ แต่ว่าฮายาคุณอย่าลืมนะครับ อ่า การ modify ใส่เทอร์โบเนี่ยนะครับ แน่นอนว่า รถฮายาบุสะเดิมเนี่ย พวกเครื่องยนต์อะไรมันก็จะไม่ได้รับรองรับเทอร์โบเท่าไหร่นะครับ แต่ก็แค่ไปเปลี่ยนเป็นพวกอะไรอะวาล์วซิ่งนะครับ วาล์วเป็นไทเทเนียมนะฮะ แล้วก็กระบอกสูบที่เป็นกระบอกแบบซิ่งอะไรประมาณนี้นะครับ ของซิ่งอะไรประมาณนี้นะครับ พวกเพลาพวกข้อเหวี่ยงซิ่งอะไรพวกนี้นะครับ ให้มันรองรับกับการหมุนที่แรงขึ้น ให้มันรองรับกับความร้อนที่มันมากขึ้นเนี่ยนะครับ ก็สามารถทำให้เครื่องฮายาบุสะเนี่ยมันปลดล็อกรอบได้เป็นหลายหมื่นรอบเลยนะ ก็ประมาณแบบหมื่นห้าอะไรประมาณนี้ จากหมื่นหนึ่งปลดเป็นหมื่นห้านะครับ ซึ่ง ถามว่าอนาคตจะมี production bike ที่สามารถทำลายสถิติ H2 H2R ได้ไหม ได้นะครับ คือจริงๆ เอารถตัวพันเนี่ยนะครับไปเซตเทอร์โบเนี่ยจริงๆก็แรงแล้วนะ แรงแบบแรงในระดับหนึ่งแล้วนะครับ ก็เพราะว่ามันมัน อย่างที่บอกไปคือยิ่งอากาศเสียออกเยอะเท่าไหร่นะครับ อากาศดีก็จะถูกดูดเข้ามานะครับ แต่ข้อเสียของเทอร์โบคืออะไรนะครับ ข้อเสียคือในรอบต่ำเนี่ยรอบสี่ สาม สี่ ห้าพันรอบเนี่ยนะครับเทอร์โบมันอาจจะยังไม่ได้ทำงาน หรือทำงานก็ไม่ได้ทำงานเยอะนะครับ แต่ว่านะฮะก็ถ้าสมมติมันพ้นรอบมันขึ้นไปนะครับ พ้น แปดพัน พ้นหมื่นรอบอะไรแล้ว boost มันมานะครับ ลมมันเริ่มดูดและอัดอากาศเข้าไปเนี่ยนะครับ แน่นอนว่าความแรงความทะยานของรถเนี่ยมันจะมีมากกว่า นะครับ ก็นี่คือเรื่องราวคร่าวๆนะครับว่าถ้า H2 เนี่ยนะครับเป็น supercharge แล้วถามว่าจะมีรถที่ทำมันแรงกว่านี้ได้ไหมได้นะครับ เพียงแค่เป็นรถที่เป็นระบบเทอร์โบก็สามารถทำได้แรงกว่าแล้วนะครับ แต่ที่สำคัญนะครับ นอกจากระบบเทอร์โบอย่างเดียวจริงๆ มันต้องมีส่วนประกอบอื่นๆ อย่างเช่นอ่าลักษณะของตัวรถนะครับ fairing ทำให้มันลู่ลมนะครับ มี winglet ในการกดตัวรถให้มันไม่ยก มีฐานล้อที่ยาวอะไรประมาณนี้นะครับ รถเทอร์โบเนี่ยแน่นอนว่าความแรงเนี่ยนะครับ ถ้าฐานล้อสั้นๆเนี่ยบอกเลยขี่ยากนะครับ เพราะว่ารถมันจะส่ายมันจะเกิดอาการสะบัดโดยเฉพาะมอเตอร์ไซค์เนี่ยมีปัญหานะครับ เพราะฉะนั้นรถเนี่ยมันจะควรจะต้องเป็นรถที่มีฐานล้อที่ยาวมาก อย่างเช่นพวกรถแนวฮายาบุสะนะครับหรือ แซด เอ็กซ์ สิบสี่ อาร์ เนี่ยนะครับ อันนี้มันมันต้องเป็นความยาวระดับนั้นอยู่แล้วนะครับ ก็อาจจะไม่ใช่แบบความยาวเท่ารถซูเปอร์ไบค์ปกติเนาะเพราะว่าอาจจะขี่ยากไปนะครับ ก็อันนี้เป็นเรื่องราวคร่าวๆมาให้ความรู้แล้วกันนะครับ เกี่ยวกับรถนะที่เป็นระบบ supercharge แล้วก็ turbocharge นั่นเองนะครับ ส่วนฮายาบุสะเนี่ยไม่ใช่ฮายาบุสะส่วน Kawasaki H2 เนี่ยนะครับ ก็ตอนนี้นะครับยังเป็นรถที่เรียกได้ว่าแรงเป็น production bike ที่แรงมากอยู่นะครับ H2 เดิมๆเนี่ยแรงม้าไม่เยอะนะ แรงม้าไม่เยอะนะครับ เพราะว่าเขามีการจำกัดนะครับ ในเรื่องของกล่อง อี ซี ยู นะครับ แล้วก็มีอะไหล่ภายในหลาย ๆ อย่างที่เรียกได้ว่ามันยังเป็นของของที่ไม่ได้สุดมากนะครับ ไม่ได้สุดถึงขั้น H2R นะครับ H2R เนี่ยเรียกได้ว่าเครื่องในเครื่องเนี่ยนะครับ บางคนโอ๊ยต่างกันแค่ อาจจะต่างกันแค่นิด ๆ หน่อย ๆ นะครับ จริง ๆ ภายในเครื่องมันต่างกันเยอะมากนะครับ วาล์วก็ต่างนะครับ H2R วาล์วเนี่ยเผลอๆเป็นวาล์วแบบระดับแบบโหแบบโคตรพ่อโคตรแม่ไทเทเนียมเลยนะครับ ลูกสูบนะครับก็อาจจะเป็นลูกสูบที่เป็นแบบ ลูกสูบซิ่งอ่ะเอออาจอาจจะมีอาจจะมีการทำให้ อะไรสักอย่างหนึ่งอาจจะทำให้บางลงให้มีอ่า compression ratio เยอะขึ้นอะไรประมาณเนี้ยนะครับ ข้อเหวี่ยงก็เป็นข้อเหวี่ยงซิ่งนะฮะ ตัว อะไรต่างๆ นานานะครับ ชุดคลัตช์อะไรต่างๆนานาครับคือเขาทำมาให้รองรับความเร็วสูงอยู่แล้วนะ บางคนบอกว่าโอ้ยเอา H2 เนี่ยนะไปปลดล็อกก็ได้เหมือน H2R แล้วจริงๆมันต้องเปลี่ยนหลายอย่างเลยนะครับ มันต้องแต่งหลายอย่างนะไม่ไม่ใช่แค่ว่าไปปลดล็อกกล่องแล้วก็จะได้นะครับ อีกอย่างหนึ่ง H2R เนี่ยครับ ตัวไอตัวดูดอากาศเนี่ยรู้สึกว่าจะดูดแรงกว่า H2 ธรรมดาด้วยซ้ำนะครับ ก็รอบในการดูดของ Supercharge เนี่ยเยอะกว่านะครับ แต่ไม่รู้เยอะกว่าเท่าไหร่แหละนะแต่ก็เยอะกว่าอยู่ดี นะครับก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ช่อง Auto Street ด้วยนะครับแล้วก็เดี๋ยวช่วง Biker Talk เนี่ยผมจะทำมาเรื่อยๆแล้วกันนะครับแล้วก็ตอนนี้เนี่ยดองคลิปหนึ่งไว้นะครับเป็นคลิปเกี่ยวกับประวัติ แซด เอ็กซ์ สิบ นะครับยังไม่ได้ยังไม่ได้พากย์สักทีนะครับแต่ก็น่าจะเร็วๆนี้นะครับก็ฝากกดติดตามช่อง Auto Street ไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวจะมาลงคลิปเรื่อยๆนะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ